ตายด้วยโอ้ยน้อปะน้ำปะบี๋ตโอ้ยบายดีเหมืนกกอน,มน,นี้กันก็ปล่อยค่อยสองนยูโรไซเซ่อะคิโตสไซเซ่เมือนเงียบเงียบแม่งเงียบแต่สองสามเด็ดก่อนอืม เดี๋ยวมันนี Later ้สีมีเกมมาให้เห่นก็คือสเอาของกินนี่ไว้ในบวงสองบวงปงไวบวง1มันสีมีของกินดีกินได้กินแส่บอีบวงนึงกินได้เยอะแต่มันบวเสอยอนเอือนก็สะให้พวกนี้ฮันล้างไปแล้ะก็สีเอาของกินไว้แต่ละบวงแล้ก็ง่วไวล้างอย่างไก็มึงสองคนมาเลือกว่ามึงเชลตัวใดไปไปเลยบักไรสีแส่บบวเสบไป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 ไนี่เขาฮันล้างไปฮันล้างเด้ออันนยมาเด้อ มาหันมาเอาลุงเชนแนวด่าไฟสิเหลือก่อนหันบ่ไปมึงเหลือก่อนหน่อยกาแฟของพันกินเนาะตัวนี้เออซ็งพวกกิโลตัวนี้จะน้อยจะน้อยอ่าน่เปิดของบ่เปิดของฝากแต่ละฝากฮะเปิดพร้อมกันเลยโอ้โอ้ทำไมมันต้องเป็นกู สบายดีกูนกควรจะกินกระนุนอุ่มกูวิโกะวะกูวิโก้สัตว์เอ้ยวันนีกินยังฮันตันอพอดีว่าเป็นคนมากินเข็มอยู่แล้วนะมาของเข็มเบิงสภาพให้เขากินแชแฉไปโอ้ย์อย้ สนเยีเอยู่ไม่ยั้งเหรอก็บอกไปแล้วว่าอไปต่อไปเลยมาฮัลมาเลยได้อืออือ บุปีกเนาะบุปีกกินยุคกื้มเอาะใส่กับเปียกน้ำป้าเนี่ยมันก็ได้เป็นอีกรั้งเนาะเมืดอไหนเนาะผมไม่ซื้อมาเพชรนี่เนาะลานวิวกินช้วยลานวิวเซยข้อผูแหงแลย พมาเจอคลิปนี่โอ้ได้กินเลยอื้ออื้ออือื้ออื้ออ้ออื้ออื้มอื้อ้ออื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 ้อื้ออืาออื้นอื้อื้ออก่ออื้อ้ออ้อกืนออ้ออ้ออือ้ออ้ออาออบ้อเ้อออื้อ้ออื้อ น้ำป้าเหรอเ้อย้ว่าเสิ้วอันนี้เสิยวงังไงน้ำป้ามันแบบเก็บมาเจอเก็บก็ตายเลยเนี่ยอีแสบคอจะจัดดิำลไรเดี๋ยวจะเย็ดดิเอ้ นป่าบ่วงนึ่งอดเอาไม่ได้ไม่กินเผาบางอย่างเด็นก้นยมูก็ทนอมากจะกินหนังป่าเนาะปล่อยสิบมเอากับตัวเองไปเสี่ยงเนาะขอให้จะเหลือกก่อนเนาะเอาถือก็คือเป็นเจ้างน้าที่สายขอตัวนี้าะ อมดตันเลยวีดโคลิปมาเองกายู่ถึงน้ำอยกก็จะมันเขาัน้ำดูนะว่าแล้วเลยมันหอยมันหอยอเล่าวะาบเคยกินน้ำมันหอยสดอีกกินเท่าหน่อยกินเท่านิหน่อยครับ แปลกๆนะแน่เนี่ยแปลกๆได้จ้ะเอาไหมฮะแบบแบบขินมันบ่โอ้ไเสือเลยงไงงักเลยงับเลย บันอ๋อน้องหลังจากที่เราพพอๆกันโดนนกองะคันมาคลิปแบบนี้หรือยอยากเห็นคลิปแบบไดกะคอมเมนต์ลงยู่รูมนี้เลยนองาไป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 ,ไป,ไป